อย่างร้านที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สอนได้ไหม
ก็ได้ครับสอนได้หมดเลย
อาจารย์คิวสอนอะไรไปบ้างครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เรามาทำอะไรกันครับวันนี้
วันนี้เรามาสอนเครื่องนะครับ La Marzocco Classic ครับผม
อาจารย์คิวสอนอะไรไปบ้างครับวันนี้
ก็เทคนิคการปรับจูนเครื่องนะครับต่างๆเนาะวิธีการสกัดกาแฟที่ถูกต้องนะครับแล้วก็รายละเอียดของเรื่องเมล็ดกาแฟนะครับ
ความยากของการสอนนอกสถานที่มีอะไรบ้าง
เอาจริงๆมันก็ไม่ได้เชิงเรียกว่ายากนะแต่ว่าเราต้องเข้าใจในพื้นที่ที่เรากำลังจะไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับดูสังเกตนะครับหน้าบาร์เนาะการจัด flow งานอะไรอย่างเงี้ยครับต่าง
อย่างร้านที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สอนได้ไหม
ๆก็ได้ครับสอนได้หมดเลย
ขอแค่มีระบบน้ำระบบไฟ
ใช่เตรียมพร้อมไว้ผมแค่นั้นเอง
ซื้อเครื่องใหญ่กับ เอ็น แอล ไปสอนให้ทุกที่ไหม
จริงๆไปทุกที่นะครับทั่วประเทศเลย
ได้ข่าวไปทัวร์อีสานเก้าจังหวัดเป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับได้ประสบการณ์ใหม่ๆดี
เขาก็ใช้กาแฟ special เหมือนเราไหม
เยอะนะผมว่าโซนอีสานเยอะมากนะครับผมว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่าการแข่งขันในเรื่องของกาแฟเนี่ยสูงมากเข้มข้นมากไม่แพ้กับจังหวัดอื่นเลย
เป็นวงการกาแฟที่ดี
ดีมากครับ
ฝากอะไรถึงคนที่ยังไม่รู้จัก เอ็น แอล และอยากให้ไปสอนถึงที่
ผมว่าจริงๆแล้วว่าเราเราเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะรายละเอียดทุกๆเรื่องเลยนะครับเราพร้อมที่จะยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับเอาจริงๆยังไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องกับเราก็ได้ติดต่อเรามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องเมล็ดกาแฟเนี่ยเราบอกเลยว่าเราเนี่ยรายละเอียดเยอะมากนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า เอ็น แอล เนี่ยโตมาจากโรงคั่วเนาะเรื่องกาแฟเนี่ยเราก็มีครบวงจรเลยครับ
อยาก test เครื่องชงอยาก test เครื่องบดเข้ามาได้ไหม
ได้ได้หมดเลยเอาจริงแค่เข้ามาพูดคุยกับเราเนี่ยแค่นี้เราก็ดีใจละเนาะเหมือนเราได้เพื่อนใหม่เข้ามาด้วยนะครับ
ครับงั้นวันนี้ขอลาอาจารย์คิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ